อันนี้คือที่เราปลูกแล้วไม่รอดเพราะเราขุดแล้วปลูกเลยพอปลูกแล้วเรามาใส่ปุ๋ยข้างบนเนี่ยกว่ามันจะซึมลงไปถึงรากมันเนี่ยมันขาดอาหารพอมันขาดอาหารบางต้นมันก็จะตาย เล่าให้ฟังหน่อยว่าวิธีการปลูกนี่เขาต้องเตรียมดินปลูกยังไง
ขุดหลุมลึก 50 เซน กว้าง 50 เซน แล้วก็คลุกเคล้าด้วยสารปรับปรุงดินของปลานิลทอง แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็สารทำใบค่ะ พักฟื้นไว้ก่อน 1 อาทิตย์ ต่อจากนั้นมาเราเอามาลง เรารองพื้นลงไป เราจะไม่ปลูกปิดที่โคนที่ตูดของต้นทุเรียนว่ามี
หมายถึงว่าต้นทุเรียนนี่เราต้องตะแคงตัดก้นดูก่อน
ใช่ค่ะถ้ามีรากขดไหม
ว่ามีรากที่ขด
ถ้ามีรากขดเราก็ตัดทิ้ง
ตัดทิ้ง
แล้วก็เอาไดโคซินเวอร์ทาที่แผล
ทาที่แผลไม่ให้เกิดเชื้อรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้นนี้นะครับสูงระดับนี้นะครับปลูกพร้อมกันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป1 ชั่วโมงโดยประมาณ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้หลังจากที่คุณผู้ฟังได้รับฟังรายการต่างๆทางสถานี วิทยุนี้จบลงไปนะครับ ชั่วโมงนี้ก็ขอนำคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงของรายการปลานิลทองเกษตรแนวใหม่นะครับซึ่งผู้ดำเนินรายการวันนี้เหมือนเดิมครับมาด้วยกันสองผู้สองคน ผมบ่าวเสียงหวังครับขอรายงานตัวกับคุณผู้ฟังครับ
ผมพ่อใหญ่สว่างภูครองแถวครับ
ครับสองผู้สองคนก็มา เจอกันเหมือนเดิมนะครับทางวิทยุแห่งนี้วันนี้รายการของเราไม่ได้มามือเปล่านะครับมาพร้อมกับบริษัท SP Farm กาฬสินธุ์จำกัดผู้ผลิตปุ๋ยตราปลานิลทองแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ปลานิลทองนะครับที่นำมาฝากกับคุณฟังนะผู้ใหญ่สว่างนะ
ครับ
เมื่อได้เวลาก็เหมือนเดิมแล้วมาคุยกันถือว่าเป็นสภากาแฟ มีอะไรแล้วก็มาคุยกันนะครับแต่ เราก็จะมาคุยกันเรื่องทำการเกษตรนี่แหละเนาะพ่อใหญ่สว่างเนาะ
ครับ คือคนทำเกษตรมีหลากหลายอาชีพนะครับ
ครับ
เพราะที่เราสัมภาษณ์ให้ฟังนั่น เราอยากให้รู้ว่าเขาใช้แล้วเขาได้ผลเนี่ยเขาพูดยังไง
ครับ
และที่สำคัญทุเรียนปลูกได้ทั่วประเทศแล้วนะครับที่เราสัมภาษณ์ให้ฟัง
ครับครับครับ
ทั่วประเทศไทยนะครับไม่ฉะนั้นคนที่ตัดสินใจใช้เนี่ยตัดสินใจปลูกเนี่ยนะครับลูกค้าที่ฟังรายการเราเนี่ย บางคนฟัง6 เดือนยังไม่กล้าตัดสินใจใช้นะ
<laughs> โอ้
ต้นไม้เป็นคนตัดสินกรรมการใหญ่
ครับ
คนทำเกษตรทุกวันนี้ ไม่ว่าจะปลูกพืชชนิดไหน
ครับ
ดินที่เราปลูกเนี่ยมันเสื่อมหมดแล้ว
หมดแล้วดินตายหมดแล้ว
ดินที่เราปลูกมันใช้เคมีมานมนานแล้ว
อืม
นะครับมิเชียนผมบอกว่ายางพาราเนี่ย คุยเรื่องยางพารานิดหนึ่ง
อืม
ปีนี้ฝนมันยาวนะ
ครับ
เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายสำหรับพี่น้องภาคเหนือภาคอีสาน
ครับ
ส่วนพี่น้องภาคใต้ก็อาจจะยังไม่กล้าใส่
ครับครับ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางที่ไม่ว่าจะเป็นแถวปราจีนสระแก้วแถวนี้นะครับ
ครับครับ
ถ้าภาคตะวันออกเนี่ยก็คือยางพาราเนี่ยใส่รอบสุดท้ายผมแนะนำว่าให้กบจะดีกว่านะ
อืม
เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเราใส่หว่านปุ๋ยไปถ้าฝนมันทิ้งช่วงฝนมันไม่มาอีกแล้ว
อืม
ปุ๋ยที่เป็นเม็ดอยู่ตรงนั้นเนี่ยพอเดือนมีนาเมษามาเนี่ยมันเจอแดดมันจะระเหยทิ้ง
เออ
มันก็ไม่เกิดประโยชน์มิฉะนั้นพอเราใส่ปลายฝน ผมถึงแนะนำว่า ถ้าราคาปุ๋ยมันแพงอย่าคิดว่าจะกรีดอย่างเดียวโดยไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ
อืม
ยางพารานี่ใบมันจะเล็กใบมันจะเหลืองเพราะว่ามันไม่ใช่ต้นไม้ธรรมชาติ มันต้องกินอาหารถ้าไม่กินเนี่ยกิ่งแห้งยอดแห้ง
อืม
แล้วกรีดหน้ายางตายนึ่งกรีดแล้วน้ำยางไหลไม่เต็มหน้า
อืมอืมอืม
อ้าวน้ำยางเปลือกแตกไหมกรีดต้นเว้นต้นนี่ก็ลำบากแล้วนะ
ครับ
บางคนบอกว่าราคาไม่ดียางพารากรีดอย่างเดียว มันไม่คุ้มเหนื่อยหรอกเสียงอ๋อง
อืม
ลูกค้าผมอยู่เพชรอยู่จังหวัดเลย อยู่จังหวัดพิษณุโลก
ครับ
12 มีดถึงได้เอาไปขาย
โอ้
ยางก้อนยางถ้วยนี่นะ
อืม
ผมว่ามันไม่คุ้มเหนื่อยเลยนะ
ครับ
จริงๆเนี่ยกรีด3 มีดเต็มถ้วยเลย
อืม
แล้วก็เอาไปขายได้เลยถูกไหมเสียงออกมาไหม
ครับ
มันฉะนั้นเราต้องเอาเยอะเข้าไว้ผมถึงบอกว่าถ้าบอกราคามันแพงเนี่ย ผมแนะนำให้เอาวัสดุปรับปรุงดินปลานิลทองไปใช้ก่อนก็ได้
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ซื้อ5 แถม 1 ใส่ไปเลยครับต้นละ70
ครับครับ
กิโลต่อไร่100 กิโลต่อไร่ ลองใส่ดูนะครับอินทรีย์เนี่ยมันจะไปช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่อยู่ในดินที่ ไม่สามารถปลดปล่อยไว้ถูกตรึงไว้
อืม
และที่สำคัญอินทรีย์เนี่ยมันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์เป็นอาหารของไส้เดือนดินมันจะฟู
ครับ
ดินมันจะซุยไส้เดือนมันจะมา ที่สำคัญใบยางพาราจะดำเลย พอใบดำใบสวยมันจะทิ้งใบช้า คือพี่น้องทางภาคเหนือภาคอีสานเดี๋ยวนี้ที่ใช้ของปลานิลทองนี่นะครับ เขากรีดเดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยกรีดข้ามแล้งไปเลย
อ๋อ
ไม่ปิดหน้ายาง
เอา
คือยางพาราที่ใส่ปุ๋ยปลานิลทองเนี่ยเป็นมิติใหม่นะ
ครับ
คือสามารถกรีดได้12 เดือน
อ่า
ถ้าเป็นตำราของนักวิชาการเขาจะบอกว่าคุณต้องพักหน้ายาง
อ่าเออใช่ใช่ใช่
แต่บางคนฟังเราอยู่เคยกรีดไปเนี่ยถ้าใช้เคมีนะ พอมันแตกใบอ่อนมันผลิใบอ่อนมาเนี่ยมันดึงอาหารไปเลี้ยงใบ
อืม
กรีดแล้วน้ำยางไม่มีเลย
อืม
มีแต่น้ำใสๆน้ำเลี้ยง
เอา
ของปลานิลทองยังออกน้ำขาวข้นเลยนะขาวขลักเลยนะ มิฉะนั้นไม่เกี่ยวเลยผมนึกบอกว่าหน้ายางตายนึ่งไม่มี
อืม
เพราะใบยางมันดำ ใบยางมันสวยหน้ายางมันนิ่ม ยิ่งเป็นพี่น้องภาคใต้นะ ฤดูฝนปีนี้ฝนมันเยอะ ไม่ได้ตัดยางเลยบางครั้งพายุเข้านี่7 วันไม่ได้เงินสักบาทเลย
อืม
10 วันไม่ได้เงินสักบาทเลย
Why?
ผมก็เลยบอกว่าทำไมเราไม่เอาปลานิลทองไปใช้ ราคาก็ไม่แพงถ้าคนท่านไหนอยากจะใช้ปุ๋ย เคมี ก็ผมก็แนะนำว่า ถ้าของปลานิลทองนะครับถ้าขี้เกียจผสมปุ๋ยเอา635ไปใช้เลยหว่านสอบต่อไร่เลย
อืม
หรือถ้าท่านไหนอยากจะผสมปุ๋ยก็ใช้ตัวปุ๋ยหาบก็ได้ตัวหน้า10ตัวกลาง5ตัวท้าย15 1กระสอบ
อืม
วัสดุปรับปรุงดินปลานิลทองนี่3กระสอบผสมกันออกมาได้4กระสอบ ไปใส่ได้4ไร่ประหยัดไหมเสี่ยงออกว่า
อืม
กลายเป็นเคมีอินทรีย์เลยนะ
ครับ
หรือท่านไหนเคยใช้730อยู่ก็เอา730 1กระสอบวัสดุปรับปรุงดิน3กระสอบผสมกันก็ได้4กระสอบ
อืม
ไปหว่านดูราคาจะถูกกลายเป็นเคมีอินทรีย์ไหม
อืม
ที่สำคัญลองเกรดดูฤดูแล้งเนี่ย ไม่ต้องพักหน้ายางพี่น้องภาคใต้เนี่ยเหมาะที่สุดเพราะว่าทุกเดือนมีฝนนะ
ครับครับใช่
ถ้าภาคอีสานเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเนี่ย มีฝนครั้งเดียว
อืม
บางปีนี่มีฝน2รอบแค่นั้น ดินแห้งผากเลยยังกรีดสบายเห็นไหม ผมว่าในวิกฤตมีโอกาสนะเชียงออกนะ หรืออยากให้ลองพี่น้องที่ปลูกยางพาราลองดูนะครับที่ผมพูดเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องเชื่อผมหรอกต้นไม้เป็นคนตัดสิน
<chuckles>
มิฉะนั้นคราวนี้เราหันมาคุยกันเรื่อง ไม้ผลสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะครับ วันนี้เราจะคุยช่วงท้ายรายการท่านฟังดูนะครับคนที่ปลูกทุเรียน
อืม
ถ้าบอกว่าฝนมันเยอะมันสลัดดอก ถ้าบอกว่าฝนมันถ้าบอกว่ามันแตกใบอ่อนมันต่อยอดทุเรียนต่อยอดทุเรียนแตกใบอ่อนร่วงหมดเลยหรือร่วงเหลือนิดเดียว นี่ผมจะแนะนำให้ฟังช่วงท้ายรายการเราสัมภาษณ์พ่อเสน่ห์ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา เชื่อไหมว่าเวลามันออกดอกต้องแต่งลูกทิ้ง
อืม
ถ้าไม่แต่งลูกทิ้ง มันจะเหมือนลูกขององุ่นเลย เพื่อนบ้านอยู่ข้างๆกันที่เขาใช้ปุ๋ยเคมีท้องตลาดเขาบอกว่าอย่าไปแต่งเชียว
อืม
เดี๋ยวมันก็ร่วงหมดหรอกเขาบอกใช่ไหม
อืมอืม อืมอืม
ของแกนี่แกบอกเลยถ้าไม่แต่งมันไม่ร่วง ต้องแต่งเอาให้เหมาะสมถ้าอย่างนั้นต้นมันตายต้นมันโทรมแกบอก มิฉะนั้นคนที่อยู่ข้างสวนเสียดายจังเพราะว่าของแกมันร่วงเพราะใช้เคมี ผมถึงแนะนำว่าถ้าใช้ปลานิลทองนี่นะช่วงฟื้นต้นบำรุงต้นนะครับไม้ผลอย่าไป เก็บผลผลิตแล้วเป็นสบายใจสัก2 เดือนให้เขาพักต้น
อืม
อันนั้นมันไม่มีอาหารกินเลยนะครับ
โอ้
มันไม่ใช่พักต้นนะครับอันนั้นคืองดอาหารเขานะครับ
<chuckles>
มิฉะนั้นถ้าอยากจะให้
เออ
ต้นมังคุดอยากให้ต้นทุเรียนต้นเงาะเรานี่สมบูรณ์
ครับ
พอสมบูรณ์นี่ยิ่งเป็นมังคุดนี่บังคับออกนอกฤดูไม่ได้
อืม
มันต้องรอฝนแรงรออากาศเปลี่ยนถ้าเป็นเริ่มมีลมหนาวมาอย่างนี้พี่น้องทางภาคตะวันออกเนี่ยมังคุดก็จะเริ่มออกดอก
อืม
แต่มังคุดรุ่นสุดท้ายเนี่ยก่อนจะเก็บผลผลิตเนี่ยหว่านไปเลยครับวัสดุปรับปรุงดิน 3-5 กิโลต่อต้น
อืม
พอเก็บผลผลิตเสร็จ อัด 15-5 เข้าไปเลยครับในมังคุด
อืม
โลครึ่ง2 กิโล เดือนละครั้งพอนะครับไม่จำเป็นต้องให้ทุก15วันทุก20วันนะครับ
ครับ
เพราะว่าปุ๋ยของปลานิลทองนี่เป็นเคมี สารตัวเติมคืออินทรีย์ใบนี่เขียวนานเขียวทน
ครับ
อย่างนั้นพี่น้องที่ปลูกปาล์มอยู่แถว อำเภอพนมอำเภอพระแสงเนี่ย เขาใช้วัสดุปรับปรุงดินปลานิลทองต้นละ3 กิโล30 วันใบดำเลย
อืม
มิฉะนั้นใบไม่อยากบอกว่าใบเขียวเลยใบดำข้ามปี
โอ้
ซึ่งมันแตกต่างจากเคมีมาก แต่ก็ขาดไม่ได้นะครับต้องใช้เคมีร่วมเหมือนเดิมเพราะว่าปาล์มน้ำมันเนี่ยกินปุ๋ยเยอะ
อืม
แต่ไอ้วัสดุปรับปรุงดินปลานิลทองเนี่ยมันเป็นอินทรีย์แท้มันไม่ใช่โดโลไมต์ปั้นเม็ดมันไม่ใช่ดินขาวไม่ใช่ปูนขาว
ครับ
นี่คือข้อแตกต่างนะแต่ละบริษัทผลิตออกมาไม่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
บางบริษัทก็เอาโดโลไมต์ปั้นเม็ดมาปั้นเขาก็บอกว่าใช้ปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดิน
อืม
แต่เกษตรกรไม่ดูเองใช่ไหมเสี่ยงอ๋อง
<chuckles> ครับ
มิเชียนวัตถุประสงค์แต่ละบริษัทไม่เหมือนกัน เราถึงบอกว่าให้ไปลองดูต้นไม้เป็นคนตัดสิน นะครับคนจะคุยเก่งขนาดไหนไม่มีคนกินปุ๋ยหรอกเสียงอ๋อง
อืมอืมอืม
มิฉะนั้นผมนึกว่า ทุเรียนช่วงฟื้นต้นเหมือนกัน หว่านวัสดุปรับปรุงดินเข้าไปเลยนะครับ3 กิโลต่อต้น5 กิโลต่อต้นเล็กกลางใหญ่ ใส่ได้เยอะไม่เป็นไรไม่เค็มมันเป็นอินทรีย์แท้
อืม
แล้วก็เอา10-5สัก1 กิโลโลครึ่ง2 โลแล้วแต่ต้นเล็กกลางใหญ่ตูมเดียวครั้งเดียว เดือนละครั้งใบนี่ออกมาสวยพอใบมันเริ่มออกมาเป็นเพสลาดเนี่ยก็ให้ฉีดชุดฉีดทางใบฮอร์โมนสาหร่ายบำรุงใบหัวเชื้อปลานิลทอง ชุดหนึ่งฉีดได้เลย แล้วก็ช่วงเปิดตาดอกนะครับอย่าลืมนะครับท่านไหนใช้ตองเก้าก็ใช้ตองเก้าไป
อืม
ถ้าไม่นั้นก็คนเคยใช้สูตรสูงอาจจะไม่สบายใจ
ครับ
เราก็ผลิต76 16 ปลานิลทองออกมาให้
นะ เออ
ของเราเป็นเคมีอินทรีย์นะ
ครับ
ไอตัวอินทรีย์นี่แหละทำให้มันขั้วเหนียวทำให้สลัดดอกไม่ให้สลัดผล
โอ้
อากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่า ทุเรียนต่อยอดฝนมาก็ไม่ร่วงก็ไม่สลัดลูกนี่คือข้อดีอินทรีย์นะ
อืม
นี่เชื่อเราถึงบอกว่าช่วงให้76 16หรือตอน9ให้ได้กินปุ๋ยสัก20วัน30วัน
อืม
ให้เปิดตาดอกถ้าท่านจะฉีดแพคโคก็ฉีดไป
ครับ
หลังจากฉีดแพคโคแล้วก็ให้มาฉีดเปิดตาดอกฮอร์โมนสาหร่ายบำรุงดอกปลานิลทอง หัวเชื้อเที่ยวนี้2ซองน้ำ200 ลิตรนะครับ
อืม
ฮอร์โมนเนี่ย200 ซีซีนะครับฉีดตามใบตามกิ่งใต้ท้องกิ่ง ห่างกันสัก7วันถึง10วันฉีดอีกรอบนึง
อืม
รอดอกมานะครับถ้าดอกมาแล้วเป็นมะเขือพวงเวลาเราฉีดยาฆ่าเพี้ยฆ่าอะไรอย่าลืมนะครับหัวเชื้อปลานิลทองผสมเข้าไปเลยครับ2ซองน้ำ200 ลิตร
อืม
มันจะได้ทั้งยาได้ทั้งอาหารไปด้วยเลย
ครับ
พอมันติดลูกเป็นหางแย้แล้วเนี่ยทางดินคนที่ใช้ตองเก้าก็ใช้ไปจนลูกสัก60วัน
อืม
ลูกเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็น ประมาณสัก1 กิโลแล้วก็ไปใส่ 7-30เร่งเนื้อเข้าสี
ครับ
ส่วนฉีดฮอร์โมนก็ยังฉีดเหมือนเดิมนะครับ ฉีดฮอร์โมนผมยังแค่ฉีดบำรุงชุดบำรุง ผลเพื่ออะไรเร่งลูกขยายโครง เร่งเนื้อเร่งสีเหมือนเดิมทุก10วัน15วันหัวเชื้อก็ต้อง2ซองนะครับชุดฉีดบำรุงผลของปลานิลทองเอาไปเลือกใช้ดูได้นะครับ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งไม้ผลนะครับ ถ้าไม่อยากให้เนื้อมันฟ้ามอยากให้เนื้อมันแน่นอยากให้เนื้อมันแห้ง ไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนมังคุดยิบซอยนะครับช่วงที่เปิดตาดอก
ครับ
ต้นละกิโลหว่านไปเลยครับเดือนละครั้งยิบซอยเป็นผงขาวๆมันจะเป็นอุดมไปด้วยแคลเซียมนะครับ
อืม โอ
ข้อ้ดีที่เราฉีดแคลเซียมโบรอนมันเอาไม่อยู่นะครับ
เออๆๆๆ
ถ้าเกิดท่านผู้ฟังอยากจะซื้อปุ๋ยกระสอบหนึ่งนะครับหาซื้อตามร้านขายปุ๋ยเคมีเกษตรทั่วไปนะครับ
ครับ
บางร้านที่ร่วมรายการก็ซื้อ5แถม1คือบริษัทเอพีฟาร์มปุ๋ยปนินทองนี่เขาฉลองครบรอบ12ปี
อืม
ที่ผลิตปุ๋ยให้สู่มือเกษตรกรมานี่นะครับ
ครับผม
เลยจัดโปรโมชั่น ซื้อวัสดุปรับปรุงดินปลานิลทองซื้อ5แถม1วัสดุปรับปรุงดินไม้ผลที่เอาไปใส่ในเงาะทุเรียนมังคุดเม็ดมันจะเล็กลงมันละลายได้เร็วกว่าพริกมะเขือแตงถั่วหรือส้มโอส้มเขียวหวาน
อืม
ลำไยซื้อ5แถม1เหมือนกัน
ครับ
สารทำใบซื้อ5แถม1เหมือนกัน ไตโคซินเวอร์ที่เอาไปใช้รักษารากเน่าโคนเน่าเนี่ยในดินเนี่ย
อืม
ในทุเรียน ในพริกมะเขือแตงถั่วนี่นะครับ ซื้อ5แถม1นะครับเดือนนี้
อืมๆๆ
มิฉะนั้นหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปถ้าเป็นร้านปุ๋ยแสนดีทางภาคเหนือภาคกลางตะวันออกเดินเข้าไปเลยนะครับ
ครับ
ร่วมรายการถึง3 ธันวาคม65ท่านหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปหรือ อาจจะไปซื้อทางไลน์ก็ได้ทางเฟซก็ได้ทางแอปพลิเคชันก็ได้ไปที่เว็บไซต์บริษัท SP Farm กาฬสินธุ์จำกัดก็ได้ใน Google เนี่ยนะครับ
ครับๆ
อย่าลืมนะครับถ้าฟังรายการเราไม่ทันไปฟังใน YouTube นะครับ พ่อใหญ่สว่างกับพ่อใหญ่เสียงอ๋องก็อยู่ใน YouTube ก็ไปพิมพ์คำว่าวิทยุปานินทองเกษตรแนวใหม่นะครับ
อืม ครับ
วันนี้จะให้ฟังสัมภาษณ์ของพ่อเสน่ห์อยู่อำเภอคอนบุรี
อืม
จังหวัดนครราชสีมาฉะนั้นปลูกได้ทุกภาคนะครับพี่น้องถ้าท่านไหนอยากจะลองดูเชิญรับฟังครับ
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับเป็นเบอร์พ่อเสน่ห์ปะครับ
แม่นแม่นแม่น
ผมพ่อใหญ่สว่างปุ๋ยปลานิลทองโทรเยี่ยมยามถามข่าว
ครับผม
อันเอาปุ๋ยปลานิลทองไปใส่กับอีหยังน้อ
ตอนนี้มาถอนมันให้หลาน
อันพอว่างพอคุยได้บ่ครับนั่นผมอยากสอบถามการใส่ปุ๋ย
ว่างอยู่ครับ ตอนนี้กินข้าวเที่ยงแล้ว
โอ้ผมถามแน่เอาปุ๋ยปลานิลทองไปใส่อีหยังคือว่าปลูกบักทุเรียนนำเขาเจ้าบ่
ครับ ผมเอาใส่ทุเรียน ผมฟัง FM มา6 เดือน
ฟังมา6 เดือน6 เดือนนี่ยังไม่กล้าตัดสินใจใช้
ก็พอสิ้นเดือนที่ 6ผมก็ใช้เลยเด็กหัวหน้า
ทุเรียนกี่ปีแล้วครับนั่น
ตอนนี้ของผมได้เข้าเต็มปี 3
ปีที่ 3
แล้วก็อีกเกือบ20ต้นน่ะผมใส่มามันเต็มปี 4มันออกดอกแต่ปีกายนี่ มันออกดอกปีที่แล้วก็ถือว่าโอเค ผมไม่ใช่ตัวอื่น ผมใช้ปลานิลทองอย่างเดียวก็สารปรับปรุงดิน สารทำใบ
เออ
แล้วก็ฮอร์โมนหัวเชื้อเขานั่น
หัวเชื้อปลานิลทอง
ครับ
แล้วปุ๋ยสูตรใช้สูตรไหนอยู่
7 3แล้วก็10แล้วก็ตอง9แล้วก็10 5 5
อ๋อช่วงบำรุงต้นนี่ก็หว่านสารทำใบหว่านสารปรับปรุงดินแล้วก็10-5-5เพื่อทำใบให้หนาใบให้สวย
ครับ ใบใหญ่ใบใหญ่เดอาจารย์ใบใหญ่ใบงาม
อืม
จนพี่น้องใช้ตามผมมาหลายสิบคนเลย
เออเออเออคือทุเรียนนี่ถ้าใบมันดำใบมันหนาใบมันใหญ่นี่ การติดดอกมันจะไม่ทิ้งดอกการติดลูกลูกมันจะไม่สลัดร่วง
ครับ เหนียวเหนียว
เออขั้วเหนียวไม่ทิ้งลูกล่ะว่าอย่างนั้น
ครับผมฟังประจำอาจารย์ ผมฟังทุกครั้งนะแต่กด FM ไปเจอผมก็ฟัง
เออเออปกติแล้วนี่คนทำทุเรียนนี่จะเครียดว่าออกดอกแล้วจะติดลูกให้ไหมพอติดลูกแล้วนี่ก็หล่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ก็เครียดถ้าเป็นทุเรียนปีแรกปี
ครับผม
4อายุ4 ปีเป็นปีแรกนี่ บางคนใช้เคมี100%เนี่ยพอฝนมาหรืออากาศเปลี่ยนนี่ร่วงทั้งหมดเลยไม่เหลือสักลูกเลยนะ
ครับ ครับเห็นแล้วเห็นแล้วล่วงล่วง
อืม อืม ปีที่ผ่านมาของพ่อเสน่ห์นี่เป็นทุเรียนสาวปินติดลูกครั้งแรกนี่มันร่วงบ้างไหม
ร่วงเล็กน้อยก็มันก็เหลือหลาย
ยังเหลือเยอะอยู่นะ
ครับก็ขายได้หลายบาท แต่ต้นใหญ่อยู่หน้าบ้านขายได้หมื่นกว่าอาจารย์
ฮอต้นละหมื่นกว่านี่แหละนี่แหละอ่า
ผมใช่เป็นนินทองแหละที่ผมได้หมื่นกว่านะอันนี้พูดเรื่องจริงไม่ได้โฆษณา
ครับอืมอืมอืม
ก็เราอาจารย์ไม่เคยได้ว่านจ้างมาพูดผมพูดเรื่องจริง
<laughs> คือผมนี่โทรมาสัมภาษณ์มาโทรถามนี่เพื่ออะไรให้คนไทยภาคอีสานเรานี่ลองปลูกดูสัก20ต้นจะลืมเรื่องปลูกมันปลูกอ้อยไปนะลองดูนะไม่เชื่อผม
อืม ครับผมทำผมก็ถือว่าโอเคแล้วเมื่อก่อนนี่เขาไม่ได้บอกปุ๋ยเพราะว่าปุ๋ยเขาบอกอะไรผมก็เชื่อที่นี่มันเอ๊ะทำไมหน่วยมันร่วงว้าวะที่นี่
อืม
พอผมไป ไปทำงานบริษัทขับรถน้ำมันผมก็ฟัง FM อ้าว
ครับ
มันเข้าท่านี่วะก็เลยฟังไปฟังมา6 เดือน
ครับ
อาจารย์ อะไรเสียงอ๋องก็สว่างว่าลองทดลองหนึ่งกระสอบก่อนชีวิตจะเปลี่ยนผมลองดูเลย
กระสอบเดียวเปลี่ยนชีวิต
ครับในเมื่อต้นนั่นน่ะมันจะตายแล้วมันเหลืองผมเอาไปนินทองไปลงเอาอินทรีย์เอาปรับปรุงดินลงเฮ้ย7 วันขึ้นมาเลยตอนนี้เป็นสาวแล้ว
เห็นไหม
ผมเขามาเห็นพี่น้องมาเห็นต้นของผมเนี่ยอาจารย์ก็เลย
ครับ
เขาก็เลยสั่งตามก็เลยสั่งให้เบิ้งสั่งให้เบิ้งว่ะ
อย่าลืมนะไอสารทำใบเนี่ยมันจะอุดมไปด้วยจุลินทรีย์ต้องใส่เดือนละครั้งต้นละโล2 โล 3 โลแล้วแต่เราเล็กกลางใหญ่เพราะอะไร ทุเรียนนี่มันอ่อนแอเรื่องรากถ้ามันมีปัญหาเชื้อรารากเน่าโคนเน่ามันยืนต้นตายได้
ครับยืนต้นตาย
ส่วนสารปรับปรุงดินเนี่ยเราเติมความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน ไส้เดือนจะมารากจะหาอาหารเก่งแล้วใบมันจะดำ
ครับใบดำใบใหญ่ใบบานเบลอเลย
ไอตัว10ไอตัว15นี่มันจะกระตุ้นการแตกใบอ่อนนะครับแล้วก็ขยายกิ่งขยายลำต้นให้มันโตขึ้นสะสมอาหารรอออกดอก
ไอตัวนั่นน่ะดีอาจารย์ไอตองเก่าเล่งดอกใกล้ 7 3แล้วก็10น่ะโอ้ยบัวนี่เนื้อนี่หวานมันเลยเนี่ย
นี่คือ
เขาติดใจเขาติดใจ
ข้อดีนะลูกค้าผมนะ อายุอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนี่แกบอกว่าสวนแกนี่ขายทั่วประเทศเพราะอะไร แกบอกว่าทุกต้นแกนี่ไปเอาลูกกันมากรีดดูเลยเนื้อมันนี่ออกสีทองแล้วก็เนื้อนี่เหมือนกินครีมเทียมเลย
จ้ะ แต่ตอนนี้ เฒ่าแก่จังหวัดจันทร์เขามาเข่าเหมาอยู่คอนบุรีนะมาเหมาเอาเขาติดใจละ ตอนนี้เพื่อนกันผมแนะนำไม่ใช่ปลานิลทองเพื่อนกันเอาไปทดลองดูเพราะว่าโอเคเลยว่าเนื้อมัน กรอบนอกนุ่มในหวานมันไม่มีเส้นเนื้อไม่มีเส้น
ครับ
เขาติดใจไอ้ทุเรียนคอนบุรีโคราชเขาติดใจ
เนื้อเรื่องการทำเร่งเนื้อเร่งสีเนี่ยของทุเรียนเนี่ยไม่พลาดหรอกถ้าใช้ตองเก้าแล้วก็ช่วงท้ายไปใช้7 30
ครับผมใช้7 30อาจารย์
ไม่พลาดไม่พลาดเพราะว่าลูกค้าผมแกบอกว่าอยู่ระยองเนี่ยถ้าขายเข้าลงเขาก็ซื้อเหมาสวนกิโลละ110 บาทของแกเนี่ยออกจากสวนเนี่ยไปรษณีย์ต้องมาจอดเอาอะไรเอากล่องมาให้ แล้วแกบอกว่าแกขายออกจากสวนนี่150 บาท
จ้ะ
ถ้าเกิดเราทำทุเรียนรสชาติดีนี่นะขายแค่หน้าสวนก็ไม่พอ
ไม่พอไม่พอนี่ตอนนี้แขกมาแถวบุรีรัมย์มาเอาไม่ได้อะบางคนไม่ได้
นี่แหละผมถึงอยากให้คนอีสานเนี่ย เข้าใจซะว่าพื้นที่ไหนก็ปลูกได้แต่ขอให้รู้หลักว่าวิธีการใช้ปุ๋ยหลักใครอ่ะเขาชอบปุ๋ยอินทรีย์เคมีถ้าใครใช้เคมีล้วนๆเนี่ยยังไงก็มีปัญหากับทุเรียนนี่
ครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ อืม
ไม่สวยใบไม่สวยเลย
เออ แล้วสุดท้ายไม่ช้าก็นานไม่ช้าไม่นานดินมันแน่นดินมันตายถ้าใช้เคมี100%เนี่ยมันจะมีปัญหาเปลือกเน่าโคนเน่ายืนต้นตายลองดูนะ
ครับ
อืม ของ
ผมไม่กล้าเอาเคมีดอกอาจารย์ผมเอาปลานิลทองอย่างเดียว
อืม
เอาปลานิลทอง
แสดงว่ามั่นใจแล้วใช้แล้วนี่เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วต้นหน้าบ้านของผมที่มันโตก่อนเขานั่นมันไม่เคยถึงหมื่นพอมาใช้ปลานิลทองใช้ฮอร์โมน เอ้ามาขายปีนี้โอ้ได้หมื่นกว่าเว้ยว่ะ
อืม เออเออเออ
เออดีใจดีใจ
เออนั่นแหละผมถึงอยากที่ผมเนี่ย ทำไมผมถึงโทรมาหาผมอยากให้คนอีสานเนี่ยที่ทิ้งครอบครัวลงกรุงเทพนะอย่าไปปลูกเยอะสัก20ต้นเนี่ย
<laughs> ครับ
รายได้
20 ต้น
ถ้ายิ่งอายุมันเยอะนะ10
ได้
กว่าปีขึ้นนะเขาเอาต้นละ40,000 50,000นะ
ครับผม
เออนี่ผมแล้วว่า4 ปีแรก5 ปีแรกเออได้เท่าไหร่เราก็ไม่ว่าหรอกยิ่งโตขึ้น
ใช่
มันกิ่งเยอะขึ้นลูกมันเยอะขึ้น ของเขา30 ปีนี่เขาเอาต้นละแสนผมไปดูมาแล้วทุเรียนที่เขาขายต้นละแสนบาทเขาได้เงินแสนต้นเดียวนะ
ครับครับ
อืมผมก็เลยบอกว่าผมอยากให้คนอีสานเราเนี่ยเข้าใจว่าปลูกได้ทุกพื้นที่ทุกดินขอให้รู้จักนิสัยการกินของทุเรียน
เออ ครับ
อืม
แล้วอาจารย์ไอ้มันติดเนี่ยมันเริ่มหัดดอกปีที่แล้วแล้วมันได้ต้นละหน่วยต้นละสองหน่วยละ
ครับ
แล้วปีนี้เรา ผมจะใช้ฮอร์โมนปลานิลทองถ้ามันร่วงก็ถือว่ามันช่างมันเนาะ
อืมแต่อย่างนี้นะผมจะแนะนำนะถ้ามันติดปีที่แล้วมันติดเราปีแรกถ้าอายุ4 ปีอย่าให้ติดเกิน5 ลูกสัก3 ลูก2 ลูกกระตุ้นให้มันรู้
ครับครับ ครับครับครับ
พอปีที่สองมาเนี่ยจะติดประมาณสัก10 กว่าลูกได้
อืมเนี่ยผมจะรอดูอาจารย์ผมจะรอดูอยู่
อืม คราวนี้ถ้าเป็นภาคอีสานเราทุเรียนเราจะไปออกดอกช่วงกุมภามีนาถูกไหมครับ
ครับครับกุมภาปลายมกราก็เตรียมการเลย
อืมจริงๆผมให้เตรียมการตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเลย
แต่ผมใช้ตองเก้าผมใช้ตองเก้าเดือน
ผล
ปลายเดือนธันวาพอเข้าปีใหม่ผมใช้เลยโอ้โหดูมันออกดอกโอ้โหอย่างงามอย่างคักเลย
คราวนี้ลองขยับมาดูสักเดือนพฤศจิกาธันวานะ เพราะอะไร
เอางั้นเลย
ของเราจะออกดอกก่อนเขา
อืมอืม
พอเราให้กินตองเก้าไปแต่สารปรับปรุงดินให้ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวเพราะว่าไอสารปรับปรุงดินนี่แหละ
ครับ ครับ
มันทำให้ขั้วเหนียวไม่ทิ้งลูก แล้วก็ต้นไม่โทรมแล้วไม่ต้องไปบังคับว่าเอาฮอร์โมนมาฉีดไม่ให้มันแตกใบอ่อนนะปล่อยมันแตกเลยมันไม่ร่วงของปลานิลทองเนี่ย
ครับ ไม่ร่วงไม่ร่วงอาจารย์แตกยอดได้ก็ไม่ร่วง
แต่คนทำทุเรียนเขากลัวมากคือถ้าติดลูกติดดอกถ้ามียอดเดินนะโอ้โหเป็นเรื่องเครียด
แตก เออเครียด
นั่นคือใช้เคมี 100% เครียดแน่ เพราะมันจะดึงอาหารไปเลี้ยงยอดมันเนี่ยเลี้ยงใบมันเนี่ย
ฉัน
มันก็เลยสลัดลูกทิ้ง
ฉันชักชวนเข้ามาเนี่ยมาดูของผมเลยเนี่ยพี่มาดู เนี่ยปุ๋ยปลานิลทองมาดูผมใช้ฮอร์โมนเขาใช้ ปรับปรุงดินใช้ตองเก้าแล้วก็พอหน่วยละลาวกำปั้นเราเนี่ยผมก็ใช้7-30เลยอัดเข้าไปเลย
ครับ อย่างนี้นะขั้นตอนนะผมแนะนำว่าพอเดือนพฤศจิกาธันวาเราขยับมาใช้ตองเก้า พอมันแล้งฝนหน่อยเนี่ยให้ฉีดฮอร์โมนเนี่ยมีฮอร์โมนบำรุงดอกไอตัวบำรุงดอกมัน
ครับผม
ประมาณ200ซีซีน้ำ200ลิตรหัวเชื้อ2ซอง สารจับใบประมาณสัก3ช้อนแกง
อืม
อันนี้ฉีดตามใบแล้วฉีดใต้ท้องกิ่ง
ครับ
ห่างกันสัก 10วันฉีดอีกรอบ
อ๋อ
ถ้ามันโชคดีมันใบมันสมบูรณ์ใบมันหนาเนี่ยมันจะออกดอกก่อนเขา
ครับ
แต่พอมันออกดอกมาเป็นตุ่มเป็นเหยียดตีนหนูมะเขือพวงเราก็ยังเอาฮอร์โมนบำรุงดอกผสมกับหัวเชื้อ ฉีดเพื่อให้ดอกมันอวบดอกมันสมบูรณ์นะครับ
ครับครับ
มันจะไม่สลัดดอกพอมันดอกเริ่มบานเราเลิกให้ละ
ครับ
เราไม่ให้ฮอร์โมนละไม่ต้องฉีดแล้ว พอมันติดลูกเป็นหางแย้เนี่ย เราก็เปลี่ยนมาเป็นไอฮอร์โมนบำรุงผลของ ทุเรียนปลานิลทองเนี่ย200 ซีซีหัวเชื้อ2ซองไอ้นี้ฉีดเพื่อให้มันเบ่งลูก
ครับ ครับ
เบ่งลูกแล้วก็ มันจะโตไวนะครับฉีดไปเรื่อยทุก10 วัน15วัน
ครับผมเออผมใช้ตัวนี้แหละหน่วยมันใหญ่โตเร็ว
ครับ
แต่ตอนบำรุงดอกผมใช้แต่หัวเชื้อปลานิลทอง
แล้วทาง แต่ลองเอาฮอร์โมนบำรุงดอกมาด้วยนะมันจะกระตุ้นการแตกดอกได้เร็วขึ้น
ครับเดี๋ยวต้นเดือนธันวาผมจะโทรสั่งเขาเอา
เอา เหรอ แล้วคราวนี้ทางดินก็ให้ตองเก้าเลี้ยงไปสักเท่ากับป๋องนม แล้วค่อยไปเปลี่ยนเป็น7-30เพื่อจะเร่งเนื้อเข้าสีการันตีเรื่องรสชาติทุเรียนที่ใช้ปลานิลทองไม่มีลูกไหนที่เนื้อขาว
ครับผมกล้าท้าเลยอาจารย์ผมท้าเลยหน่วยต่อหน่วยเอามาแข่งกับผมเลยว่ะ เออเขามาดูแล้วโอ้โหเยี่ยมเลยเพราะว่าบัวมันจะสีทองเหลืองทองไปเลยน่ะ
อาจจะเป็นอย่างนี้ทุกต้นการันตีเลย ถ้ามีต้นในสวนถ้าใช้ปลานิลทองนะถ้ามีไอ้เนื้อขาว
จ้ะ
เนื้อขาวแล้วมันไม่หวานมันไม่อร่อยผมการันตีเลยผมเคยท้าเขาไปหามาให้ผมจะซื้อให้ลูกละ10,000ผมบอก <laughs> มันไม่มีในสวนนั้น
แล้วอาจารย์ปุ๋ยมาอะไรจะลงราคา
กำลังรออยู่ค่าเงินบาทมันอ่อน
ครับ
เวลาเราไปซื้อปุ๋ยเคมีเข้ามามันยังแพงเหมือนเดิมอยู่
ครับตอนนี้ลูกค้าโทรมาหลายคนหมด
รอสักหน่อยหนึ่ง
โอ้สู้ไม่ไหวแต่มันพันกว่าเดว่างั้น
มันพันกว่า แต่ข้อดีของปลานิลทองไม่ต้องใส่ทุก15วันนะ เดือนละครั้งพอการันตี เพราะว่าถ้าใช้เคมีเขาใส่ทุก15วันทุก15วัน นั่นคือเคมีมันหมดเร็ว มันมาไวมันเหลืองไวแต่ของปลานิลทองไม่ต้องห่วงนะครับเอาถ้าเดี๋ยวผมผ่านไปที่อำเภอ
คอนบุรี
คอนบุรีผมจะแวะไปเยี่ยมนะพ่อเสน่ห์นะ
ครับตำบลลำเพียกบ้านไร่แหลมทองตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีโคราชครับ
โอเคครับสวัสดีครับ หัวเชื่อปานิทองอะมิโนพาวเวอร์หัวเชื่อปานิทองอะมิโนพาวเวอร์ใส่ได้กับพืชทุกชนิดบ่ว่าสิเป็นพืชไร่หน้าเข่าไม่ผล